หลวงพ่อรวยปาสาธิโก หรือพระครูสุนทร ธรรม พิวิทย์ สิริอายุ 95 ปี 76 พรรษาสิริอายุ 95 ปี 76 พรรษา เจดีย์มหาธาตุปาสาธิโก มีโรงแก้วบรรจุสังขาร หลวงพ่อรวย ที่ไม่เน่าเปื่อย ให้ทุกท่านมาสักการะ และกราบไหว้ทุกๆวัน ให้ทุกท่านมาสักการะและกราบไหว้ทุกๆวัน ตอนนี้อยู่ที่หน้าวิหารหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย ผมมาวันธรรมดานะธรรมดาก็ผู้คนยังแน่นเลย ผมเข้าไปข้างในเมื่อกี้แน่นมากเลย ผู้คนศรัทธาเยอะนะผู้คนมาแน่นมากเลย ผมก็จะพานำเที่ยวภายในวัดนะครับ จะพานำเที่ยวภายในวัดมุมต่างๆของวัดนะ เดี๋ยวผมถ่ายไกลๆนะถ่ายไกลๆให้รู้ว่าผู้คนศรัทธาเยอะแยะเลยรอคิวเข้าไปกราบไหว้ หลวงพ่อรวยนะอยู่ใน วิหารนะ ขณะวันธรรมดาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเต็มเลย มีของจำหน่ายเยอะแยะนะภายในวัด ของจำหน่ายนะของจำหน่ายร้านมีของจำหน่ายเยอะแยะเลย ดูจากจำนวนผู้ชมนะนี่ขนาดวันธรรมดานะดูจากจำนวนผู้ชม แน่นแน่นขนาดเลย ยอมรับว่าท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์มากนะ มาแล้วผมยัง เกิดศรัทธาเหมือนกันเนาะศรัทธาเลยผมอะ ขนาดมาครั้งแรกวันธรรมดานะผมมาวันธรรมดาวันศุกร์นะผมมาวันศุกร์ ผมวันศุกร์นะผู้มีจิตศรัทธามาแน่นเลย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะขัตฤกษ์กันแน่นเข้าไม่ได้นะเพราะว่าทางมันเล็ก ทางนี้มันเป็นทุ่งนานะ เข้าลำบาก ผู้มีจิตศรัทธามากันแน่นเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อรับข่าวสารดีๆ จากช่อง YouTube ของเราบ้านใครใครก็รัก ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ